ผู้เสียหายมีสิทธิ์ที่จะเรียกเอาค่าสินไหมทดแทน มาตรา 44 1ในคดีที่พนักงานอัยการเป็นโจทก์ถ้าผู้เสียหายมีสิทธิ์ที่จะเรียกเอาค่าสินไหมทดแทนเพราะเหตุได้รับอันตรายแก่ชีวิตร่างกายจิตใจหรือได้รับความเสื่อมเสียต่อเสรีภาพในร่างกายชื่อเสียงหรือได้รับความเสียหายในทางทรัพย์สินอันเนื่องมาจากการกระทำความผิดของจำเลยผู้เสียหายจะยื่นคำร้องต่อศาลที่พิจารณาคดีอาญาขอให้บังคับจำเลยชดใช้ค่าสินไหมทดแทนแก่ตนก็ได้การยื่นคำร้องตามวรรคหนึ่งผู้เสียหายต้องยื่นคำร้องก่อนเริ่มสืบพยานในกรณีที่ไม่มีการสืบพยานให้ยื่นคำร้องก่อนศาลวินิจฉัยชี้ขาดคดีและให้ถือว่าคำร้องดังกล่าวเป็นคำฟ้องตามบทบัญญัติแห่งประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งและผู้เสียหายอยู่ในฐานะโจทก์ในคดีส่วนแพ่งนั้นทั้งนี้คำร้องดังกล่าวต้องแสดงรายละเอียดตามสมควรเกี่ยวกับความเสียหายและจำนวนค่าสินไหมทดแทนที่เรียกร้องหากศาลเห็นว่าคำร้องนั้นยังขาดสาระสำคัญบางเรื่องศาลอาจมีคำสั่งให้ผู้ร้องแก้ไขคำร้องให้ชัดเจนก็ได้คำร้องตามวรรคหนึ่งจะมีคำขอประการอื่นที่มิใช่คำขอบังคับให้จำเลยชดใช้ค่าสินไหมทดแทนอันเนื่องมาจากการกระทำความผิดของจำเลยในคดีอาญามิได้และต้องไม่ขัดหรือแย้งกับคำฟ้องในคดีอาญาที่พนักงานอัยการเป็นโจทก์และในกรณีที่พนักงานอัยการได้ดำเนินการตามความในมาตรา 43 แล้วผู้เสียหายจะยื่นคำร้องตามวรรคหนึ่งเพื่อเรียกทรัพย์สินหรือราคาทรัพย์สินอีกไม่ได้โดยที่ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาบัญญัติให้พนักงานอัยการมีสิทธิเรียกทรัพย์สินหรือราคาแทนผู้เสียหายในความผิดเกี่ยวกับทรัพย์เพียง9ฐานความผิดตามที่บัญญัติไว้ในมาตรา 43 เท่านั้นทำให้ผู้เสียหายซึ่งได้รับความเสียหายจากการกระทำความผิดของจำเลยฐานอื่นเช่นความผิดต่อชีวิตความผิดต่อร่างกายความผิดต่อเสรีภาพหรือความผิดฐานเกี่ยวกับเพศต้องไปดำเนินคดีส่วนแพ่งเพื่อเรียกค่าสินไหมทดแทนด้วยตนเองอีกทั้งยังต้องเสียค่าธรรมเนียมศาลอันเป็นการเพิ่มภาระยิ่งขึ้นให้แก่ผู้เสียหายดังนั้นจึงได้มีการบัญญัติมาตรา 44/1 เพิ่มเติมขึ้นมาให้ผู้เสียหายมีสิทธิยื่นคำร้องขอให้จำเลยชดใช้ค่าสินไหมทดแทนในคดีอาญาทุกประเภทที่พนักงานอัยการเป็นโจทก์ก็ได้เพื่อให้คดีแพ่งที่เกี่ยวเนื่องกับคดีอาญาเสร็จไปในคราวเดียวกันกับคดีอาญารวมทั้งมีบทบัญญัติยกเว้นค่าธรรมเนียมศาลให้แก่ผู้เสียหายไว้ตามมาตรา 253 การพิจารณาว่าผู้ใดจะมีสิทธิยื่นคำร้องขอให้จำเลยชดใช้ค่าสินไหมทดแทนตามมาตรา 44/1 หรือไม่ต้องพิจารณาจากสิทธิในทางแพ่งมิใช่พิจารณาจากสิทธิในทางอาญาดังนั้นจึงไม่นำความหมายของคำว่าผู้เสียหายตามมาตรา 2 อนุมาตรา 4 หรือผู้มีอำนาจจัดการแทนผู้เสียหายตามมาตรา 4 5 และ 6 มาใช้บังคับผู้เสียหายที่จะมีสิทธิยื่นคำร้องขอให้จำเลยชดใช้ค่าสินไหมทดแทนตามมาตรานี้ไม่จำเป็นต้องเป็นผู้เสียหายโดยนิตินัยตามความหมายของคำว่าผู้เสียหายตามที่บัญญัติไว้ในมาตรา 2 อนุมาตรา 4 โดยให้พิจารณาเฉพาะสิทธิในทางแพ่งว่าความเสียหายนั้นได้เกิดขึ้นเพราะฝ่ายไหนเป็นผู้ก่อยิ่งหย่อนกว่ากันเพียงไรตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 442 ประกอบมาตรา 223 ฎีกาที่ 1943 2566 ประชุมใหญ่เมื่อข้อเท็จจริงตามที่ปรากฏในคำพิพากษาคดีส่วนอาญาว่าจำเลยที่ 1 ขับรถจักรยานยนต์มีจำเลยที่ 2 นั่งซ้อนท้ายใช้อาวุธปืนยิงโจทก์ร่วมขณะขับรถยนต์กระสุนปืนทะลุกระจกและตัวรถถูกโจทก์ร่วมที่แขนซ้ายเป็นเหตุให้โจทก์ร่วมได้รับอันตรายสาหัสต้องตัดแขนซ้ายและพิการไปตลอดชีวิตและรถยนต์ของโจทก์ร่วมได้รับความเสียหายถือได้ว่ารถยนต์ของโจทก์ร่วมได้รับความเสียหายอันเนื่องมาจากการกระทำในเหตุการณ์หรือกรรมเดียวกับความผิดฐานพยายามฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนที่พนักงานอัยการเป็นโจทก์แม้พนักงานอัยการโจทก์ไม่ได้ฟ้องขอให้ลงโทษในความผิดฐานทำให้เสียทรัพย์โจทก์ร่วมก็มีสิทธิยื่นคำร้องขอเรียกค่าซ่อมรถยนต์เข้ามาในคดีอาญานี้ได้ตามป.วิ.อาญามาตรา 44/1 พนักงานอัยการเป็นโจทก์ฟ้องจำเลยโดยบรรยายฟ้องว่าจำเลยขับรถกระบะโดยประมาทตัดหน้ารถเก๋งของผู้ร้องที่2ในระยะกระชั้นชิดเป็นเหตุให้รถยนต์ทั้งสองคันเฉี่ยวชนกันและตกลงไปในร่องกลางถนนได้รับความเสียหายและทำให้ผู้ที่นั่งมาในรถกระบะของจำเลยถึงแก่ความตายและได้รับอันตรายสาหัสขอให้ลงโทษตามพมาตรา 291 300 ดังนี้แม้พนักงานอัยการจะไม่ได้ฟ้องขอให้ลงโทษจำเลยในความผิดฐานทำให้เสียทรัพย์และผู้ร้องที่2จะไม่ได้รับอันตรายแก่กายก็ตามผู้ร้องที่2ก็มีสิทธิยื่นคำร้องขอให้บังคับจำเลยชดใช้ค่าสินไหมทดแทนเป็นค่าซ่อมรถยนต์เก๋งของผู้ร้องที่2จำนวน 12,700 บาทได้ตามมาตรา 44/1 มาตรา 4 เศษ4ส่วน1วรรค2บัญญัติว่าการยื่นคำร้องขอให้จำเลยชดใช้ค่าสินไหมทดแทนผู้เสียหายต้องยื่นคำร้องก่อนเริ่มสืบพยานในกรณีที่ไม่มีการสืบพยานให้ยื่นคำร้องก่อนศาลวินิจฉัยชี้ขาดคดีและให้ถือว่าคำร้องดังกล่าวเป็นคำฟ้องตามบทบัญญัติแห่งประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งและผู้เสียหายอยู่ในฐานะโจทก์ในคดีส่วนแพ่งมาตรา 4 เศษ4ส่วน1วรรค3บัญญัติว่าคำร้องขอให้จำเลยชดใช้ค่าสินไหมทดแทนของผู้เสียหายต้องไม่ขัดหรือแย้งกับคำฟ้องของพนักงานอัยการและในกรณีที่พนักงานอัยการได้มีคำขอให้จำเลยคืนหรือใช้ราคาทรัพย์แก่ผู้เสียหายไว้แล้วตามมาตรา 43 ผู้เสียหายจะยื่นคำร้องขอให้จำเลยคืนทรัพย์สินหรือราคาทรัพย์สินซ้ำอีกมิได้ฎีกาที่ 4561 2565 ดอกเบี้ยของราคาใช้แทนค่าขาดประโยชน์จากการใช้รถจักรยานยนต์และค่าหนังสือบอกกล่าวทวงถามตลอดจนค่าติดตามเอาคืนรถมีใช่ทรัพย์สินหรือราคาที่โจทก์ร่วมสูญเสียไปเนื่องจากการกระทำผิดที่ให้พนักงานอัยการเรียกราคาทรัพย์สินหรือราคาแทนผู้เสียหายตามมาตรา 43 แต่เป็นค่าเสียหายในทางทรัพย์สินอันเนื่องมาจากการกระทำความผิดของจำเลยที่เบียดบังเอารถจักรยานยนต์ของโจทก์ร่วมไปเป็นของจำเลยโดยทุจริตจึงชอบที่โจทก์ร่วมจะยื่นคำร้องต่อศาลที่พิจารณาคดีอาญาขอให้บังคับจำเลยชดใช้ค่าสินไหมทดแทนตามบทบัญญัติดังกล่าวได้ข้อสังเกตในการเขียนตอบข้อสอบมาตรา 43 ใช้คำว่าทรัพย์สินหรือราคาที่ผู้เสียหายสูญเสียไปเนื่องจากการกระทำความผิดส่วนการเขียนตอบข้อสอบมาตรา 44/1 ให้ใช้คำว่าค่าเสียหายในทางทรัพย์สินอันเนื่องมาจากการกระทำความผิดของจำเลยถ้าชอบคลิปแบบนี้กดไลค์แชร์และสมัครสมาชิกได้เลยครับมีแนวข้อสอบตัวอย่างคำพิพากษาให้ทุกสัปดาห์เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ